ครับก็สวัสดีครับอยู่ผมช่อง Don พากินพาเที่ยวเนาะ วันนี้วันที่แปดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับยุคสถานการณ์โควิดนะครับ ผมกลับมาจากนครปฐมครับผมถูกกักตัวนะครับแล้วผมนี่ครับมาเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับท่านผู้ชมอันนี้คือแปลงผักนะครับแปลงผักแม่ที่ปลูกไว้ จะมีทุกอย่างครับ กลับมาอยู่บ้านนอกกักตัวครับกลางไร่กลางนาคนเดียวนะครับ อันนี้คือแหล่งน้ำนะครับ ก็รถเอาออกไม่ได้ครับ เนื่องจากฝนตกครับท่านผู้ชมถ้าเอาออกไปนี่ ลื่นตก น้ำแน่นอน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตนะครับ เนื่องโดยสถานการณ์โควิดเนาะ ทุกคนก็ ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเอง ผมก็มาอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับนี่คือที่นอนผมครับเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกร่วงเลย <laughs> รั่วครับรั่วเต็มเลยนะครับก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะครับได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง นี่ครับ เดี๋ยว สายๆหน่อยว่าจะลองไป โยนเบ็ดดูนะครับว่าจะได้ปลาได้อะไรไหมนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ในยุคสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับนี่ครับ แต่คืนนี้ผมหุงข้าวนะเอาไปดู นี่ครับหุงข้าวแบบ แบบเช็ดน้ำนะครับ แบบที่รินน้ำทิ้งนั่นแหละนะครับอันนี้ครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาลงนะครับผมสวัสดีครับ